สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan อันเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่สวนหลังเฮือนเอ้ยค่ะ เมื่อคืนนี้อุณหภูมิพันอันศูนย์องศาเนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาเบิ่งนี่ค่ะหญ้าก็เป็นน้ำแข็งหมดละ ชมบรรยากาศตอนเช้าเด้อจ้าเด้ออยู่สวนหลังเฮือนค่ะ หญ้าเป็นน้ำแข็งเบอร์ไม้ก็นี่ค่ะ เบิ่ง เบอร์ไม้ก็เป็นน้ำแข็งแล้ว อากาศเย็นนะจ้ะเด้อ ตอนนี้ประมาณสององศาเซลเซียสค่ะ เห็นกรมอุตุเพิ่นบอกว่าทั้งอาทิตย์นี้มันสิเป็นอากาศประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ต้นไม้เบอร์ไม้ก็เป็นนั้นจับตัวเป็นน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะ ความเย็นมาเยือนว่าซั่นเถาะปะ ความเย็นมาเยือนแล้วจ้า ก็งามไปอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ สนามอันหญ้าก็เป็นน้ำแข็งอัน ชุ่มฉ่ำเนาะค่ะเนาะ เย็นสบายว่างั้นเถอะปะ แต่ออกข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อหนาๆเด้อจ้ะเด้อ คำซั้นนั้นเป็นไข้เด้อค่ะนี่ ความเย็นมาเยือนเนาะค่ะเนาะ หนาวเด้อค่ะ หนาว หนาวแต่ว่าตอนนี้มันบ่ยังบ่มีลมค่ะ แต่ว่ามันสิเป็นอากาศดีอยู่ดอกว่า เพราะว่าแดดเห็นอันพู้น ถ้าเบิ่งทางท้องฟ้าไกลๆก็ แดดพันก็น่ะออกอยู่ ถ้าแดดออกก็แสดงว่าจักหน่อยก็เป็นอากาศที่ว่า ถึงน่ะเย็นแต่ว่าก็เป็นอากาศดีเสียค่ะ เป็นอากาศดีสดชื่นว่างั้นเถอะปะ อันนี้ก็บรรยากาศสวนหลังเฮือนนั้น น้ำแข็งลงค่ะ น้ำแข็งจับเบอร์ไม้ละ สนามหญ้าก็เป็นอัน เป็นอันนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นน้ำแข็งว่างั้นเถอะปะ อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆหลังเฮือน อยู่สวนหลังเฮือนอันเอ้ย Tutaphafan ค่ะ บัดนี้ก็เอื้อยก็อวยพรให้ทุกบ้านมีความสุขเนาะค่ะเนาะ ชุ่มฉ่ำสดชื่นนะจ้ะเด้อ ก็แล้วก็อัน เดินทางไปทำงานอยู่บ้านก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ